กลับมาสู่การอัปเดตเซตกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ชุดนี้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ลักษณะการพักแบบนี้ไม่ได้เสียทรงแต่อย่างใด สวยด้วยซ้ำไปนะครับ เรามาดูที่เซ็ตห้าสิบกันบ้างตอนนี้ต้องติดตามนะเซ็ตห้าสิบนี่โคตรสวยโคตรสวยเลย ไม่รู้จะบอกไงแบบโอ้โหมันพักสวยจริงๆอ่าเพราะอะไรทำไมต้องติดตามเซ็ตห้าสิบการขึ้นมาในชุดนี้ จะนำมาด้วยเซ็ตห้าสิบมันมันเป็นไม่รู้สินะ ปกติแล้วต้นเทรนมันจะต้องนำด้วยเซ็ตห้าสิบอันนี้เป็นเป็นเรื่องปกติแต่นี่มันมันก็มาไกลแล้วแต่มันยังนำด้วยเซ็ตห้าสิบเออมันมันเป็นอะไรที่แปลกๆนะครับแล้วก็นำมาเอาจริงแบงก์จริงๆนะตัวที่นำมาเห็นไหม บี บี แอล มีกสิกรไหมนี่ไง ซัดไปหนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วอะนะครับ คือบรรยากาศถ้าพูดตรงมันเหมือนกับต้นเทรนเลยนะครับทีนี้ถ้ามันเป็นมันเป็นต้นเทรนมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะนำด้วยเซ็ตห้าสิบถูกต้องไหมหลังจากนั้นตัวเซ็ตห้าสิบจะมีการพักตัวและจะตามด้วยหุ้นตัวเล็กครับ ก็อย่างพวก เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เอ ไอ มายัง นี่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  เอ็ม เอ ไอ พักลงอย่างนี้เลย เห็นไหมเดี๋ยวรอดูถ้าเซ็ตเริ่มพักตัวนี้จะเริ่มกลับมาแต่ไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอนครับจะต้องอาศัยเวลาแต่อย่างไรก็ตามเราจะมีการอัปเดตอย่างนี้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วไม่พลาดแน่นอนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันศุกร์ วันศุกร์แล้วนะฮะวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ณตอนนี้คือวันพฤหัสนะครับแล้วก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีตามนี้เลยนะฮะ มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจบ้างมันจะมีตัวติดไหมล่ะเนี่ยเอ้ยยังพอมีบ้างนะอ่ะมาเริ่มดูไปพร้อมกันเลยนะครับตัวแรกคือ เอ เอ วี ตัวนี้ก็บอกแล้วว่ามันมันหลอกบ่อยนะครับแล้วก็ โซนเนี้ยถามว่าพักสวยไหมสองจุดเจ็ดสองนี่สวยนะฮะ นะก็แนวรับตรงนี้ก็ได้ครับ สองจุดเจ็ดสอง แนวต้าน สามจุดศูนย์สี่ เอ บี เอ็ม เมื่อวานลิง ถูกไหมวันก่อนหน้านี้นะครับ วันที่เก้าเนี่ยวันถัดมาพัก มันแปลกอ่ะเออบอกเลยนะทรงทรงมันดูแปลกอันนี้ขอข้ามไปเลยก็ได้ถ้าใครเล่น stop loss เอาจริงนะ ถ้าแบบให้มันปลอดภัยเลยนะ เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ สองจุดเก้าหก ต่อด้วยเอลินเอลินนี่สวยจริงๆแนวรับ สามจุดเจ็ด ได้เลยฮะ สามจุดหก สามจุดห้า สามจุดหก สามจุดเจ็ด ได้หมดเลยนะครับแนวต้าน สี่ บวกบวกนะฮะ แล้วก็ บี จี ที ชุดนี้ไม่สวยแล้ว Stop Loss เอาจริง Stop Loss ออกไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตรงนี้ก็ได้ สองจุดสองหก ตัวถัดมา ไอ เอ็ม เอช ยังเป็นตัวที่สวยอยู่นะครับแนวรับเดี๋ยวผมหาให้นะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ แนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มองว่าจะมีการพักแต่แถวนี้แหละก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อนะครับ ต่อด้วยละลินโหดีงามนะฮะดีงามจริงๆแนวรับ สิบเอ็ดจุดสาม ถึง สิบเอ็ดจุดแปด ครับ เป็นการพักเพื่อขึ้นต่อ ลานาเป็นไง ลานายังคงอยู่ในโซนของแนวพักอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยฮะ แนวรับแถวนี้ฮะ สิบเจ็ดจุดเก้า แนวต้าน ยี่สิบสอง บาท หุ้นมอเนี่ยมันจะเป็นหุ้นเหมือนตัวนำเซ็ต ตัวต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเซ็ตมันจะทำท่าทางเหมือนตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็คือมีการกระชากขึ้นมาเป็นเขียวล้วน โดดขึ้นไปพักตัวออกข้าง แล้วก็จบด้วยท่านี้เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันเนาะในส่วนของมอเนี่ยผมก็มองแนวต้านที่ประมาณ สอง บาทนะครับธมานิวส์เนี่ยข้ามไปเลย อาร์ เอ็ม แอล Y ล่วงแล้วนะฮะล่วงแล้ว Stop Loss เก้าสิบแปด ตังค์ครับ ไม่คิดว่าจะหลุดเลยเนี่ย แล้วก็แนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หุ้น เอส ซี นะไปต่อได้เรื่อยๆเลยครับ แนวต้านอยู่ที่ ห้า บาทครับผม หุ้นทะนาโอ้จบเกมเลยนะ ถ้ามาอย่างนี้ยังไงก็จบนะฮะ Stop Loss ต้องคัดออกไปแล้ว แล้วก็ ยู พี เอ นะครับ อันนี้ผมขอข้ามไปเลยนะทำไมถึงบอกว่าข้ามนะฮะ ก็ตัวไซส์ของมันอะเล็กเกินไปนะครับ มันเล็กเกินที่จะเอามาวิเคราะห์หาทรงคลื่นทรงกราฟได้ ภาพรวมเป็นขาขึ้นแหละ เนี่ย เห็นไหมภาพรวมเป็นขาขึ้น แต่ว่าลักษณะอย่างเงี้ยเทรดยังไงก็ไม่คุ้มฮะ สมมุติว่าไปไล่ตาม สี่สิบหก ตังค์ใช่ไหมแนวต้าน สี่สิบแปด บวกบวก สอง ตังค์เวลาลบติดลบลงมาเหลือ สี่สิบเอ็ด ตังค์ขายทิ้ง อันนี้โหขาดทุนน่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ คือเล่นยังไงก็ไม่คุ้มฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าข้ามทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ วาย จี จี เอ้ย อันนี้สวย ถ้าถามถึงที่เล่ามาทั้งทั้งหมดของช่วงเช้าวันนี้นะฮะ ตัวนี้สวยสุดนะครับ วาย จี จี แนวรับ สามสิบหก ครับ แนวต้าน สี่สิบ บาท แล้วก็ซิก้า อันนี้ระเบิดกลายเป็นพุกกลายไปแล้วนะฮะ แล้วก็แนวต้าน เจ็ดจุดเก้า ระวังนะครับ มันใกล้จะถึงจุด Take Profit แล้ว แล้วก็โอ้โห ติดแค่สองตัวนะฮะ อีกสูตรหนึ่ง พี เอช โอ แอล นี่สวยเช่นกันนะครับ แนวต้าน สี่จุดเจ็ด แล้วก็ทาคุนิตัวสุดท้ายสวยเช่นกันครับ แนวรับ หนึ่งหกแปด นี่กลางสวยนะฮะ หนึ่งจุดหกแปด แล้วก็แนวต้านประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ก็ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนนะครับ คอร์สที่หาหุ้นจากงบการเงินนะครับ ดู story ถือหุ้นยาวๆ เน้นกำไรเป็นเด้งๆนะครับ ตอนนี้เราเตรียมเปิดรับสมัครนักเรียนคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่ สี่ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง Money Hero โดยตรงนะครับ สามารถสนับสนุนผ่านบัญชีนี้ได้เลย รายได้ทั้งหมดเราจะนำไปเป็นรายได้สำหรับเด็กฝึกงาน แล้วก็สำหรับพัฒนาช่องต่อไปนะครับ เมื่อวานนะครับวันพฤหัสมีผู้สนับสนุนเข้ามาเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเขาอาจจะชอบเลขนี้ก็ได้นะหนึ่งสามหกนะฮะแต่ถ้าเป็นผมผมจะชอบหนึ่งหกแปดมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับรบกวนอาจารย์ถามหน่อยครับหุ้น ไอ พี โอ เข้าตลาดวันแรกเห็นมีดีดตัวแรงๆเป็นประจำเลยสำหรับมือใหม่ควรที่เข้าไปเล่นหรือเปล่าอันนี้ผมตอบให้ไม่ได้นะฮะว่าควรจะเล่นหรือไม่ควรเล่นเออแต่คุณจะลองอะไรคุณก็ต้องดูว่าคุณสามารถที่จะคุมความเสี่ยงตรงนั้นได้หรือเปล่าถ้าคุมไม่ได้ก็อย่าเข้าไปเล่นนะครับถามว่าวันแรกทำไมมันมีลักษณะของการดีดนะครับก็วันแรกของหุ้นที่เข้าตลาดเนี่ยเขาจะเปิด ceiling ขึ้นไปที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะจะสามารถโดดได้สูงสุดก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันทำให้นักลงทุนน้อยใหญ่นะฮะรายย่อย รายยุ่ยรายยับรายอะไรพวกนี้เข้ามาชอบเล่นนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะวิ่งแรงๆได้นั่นเองคุณเพื่อนมีความเห็นยังไงกับหุ้น Alibaba ดี อาร์ นะครับ ก็เอาจริงมัน ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดูแปลกใหม่สำหรับบ้านเรานะฮะคืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปศึกษาดูก่อนนะครับ เกี่ยวกับตัว Alibaba ดี อาร์ มัน ผมว่าลองลองไปศึกษาดูก่อนครับคือมันไม่ได้เชิงผมจะเรียกว่ายังไงดีวะ <laughs> คือตลาดบ้านเรากับตลาด ฮ่องกงใช่ไหมฮะมันไม่ได้เปิดแบบว่าตรงกันเป๊ะๆมันจะมีเวลาเหลื่อมกันอยู่นะครับ แล้วช่วงของไอ้ไอ้เวลาที่มันเหลื่อมกันเนี่ยเช่นตลาด ตลาดเขาปิดแต่ตลาดเราเปิดอยู่เนี่ยฮะมันจะกลายเป็นว่านักลงทุนในบ้านเราใส่กันเองนะครับ นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากให้ลองไปพิจารณาดูก่อนว่าเออมันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนตัวและมือใหม่เลยก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เนาะอาจารย์ เอ เอฟ แนวรับ หนึ่งจุดสองห้า ต้าน หนึ่งจุดสามเจ็ด ได้ไหมมาดูนะครับหุ้น เอ เอฟ รับ หนึ่งจุดสองห้า เหรอฮะเขาจะวาง stop loss ใช่ไหม stop โอ้แนวรับแนวรับ หนึ่งจุดสองห้า นี่ใช้ได้นะครับแล้วก็แนวต้าน หนึ่งจุดสามเจ็ด ก็ใช้ได้เช่นกันครับแต่ว่า stop loss ต้องดูด้วยนะ stop loss เนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก็พอนะฮะ หนึ่งจุดสองสาม อี ที อี จะตั้ง stop loss ไปที่เท่าไหร่ดี หนึ่งจุดแปดหก หรือ หนึ่งจุดแปดสาม ทุน หนึ่งจุดเก้าศูนย์ อ่าฮะจริงๆเราน่าจะรู้ความเสี่ยงของตัวเองดีที่สุดนะครับ อี ที อี เนี่ยทุนอ๋อเขาเพิ่งซื้อนะฮะทุน หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถ้ามาตรงนี้นะฮะทุนมันอยู่ใกล้มากเนาะเราเอาเก็บล่างก็ได้ครับ หนึ่งจุดแปดสาม ครับ รบกวนสอบถามอาจารย์พืชค่ะบิ๊ก เสียทรงหรือยังคะทุนติดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บิ๊กนะครับ บี ไอ จี Why หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ยมันคือแนวต้านใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคือตำแหน่งของแนวต้านเลย มันไม่ใช่จุดซื้อนะครับ จุดซื้อเนี่ยคือโซนนี้เลย เออไอ้เก้าสิบเอ็ดตังค์เนี่ยมันคือโซนซื้อนะฮะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่โซน อันนี้แล้วก็ถ้าเกิดหลุด เก้าสิบ ตังค์ก็ stop loss ออกไปซะนะครับ พี ที แอล ทุน ยี่สิบสี่จุดเก้า stop loss ยี่สิบสี่จุดห้า target เนี่ยวางไว้ที่ ยี่สิบแปด แผนอย่างนี้ได้ไหม คือถือว่าค่อนข้างเคี่ยวนะฮะ แต่ก็ขอดูหน้างานก่อนว่า มันโอเคไหม อุ้ย วาง stop loss อย่างนี้เลยเหรอครับ อ่า stop loss ใช้ไม่ได้ครับ stop loss ต้องเป็น ยี่สิบสามจุดสอง ถึงจะได้นะครับ วินจะผ่าน สองจุดศูนย์ ได้ไหมครับ มา มาดูกันครับ วิน โอ้มันกำลังพักตัวครับ สองจุดศูนย์ นั่นคือแนวต้านครับ อย่าบอกนะว่ามันคือทุนของเรา เออ ก็ต้องติดตามกันต่อไป ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test สองจุดศูนย์ ได้นะครับ อาจารย์ครับสบายจบรอบแล้วใช่ไหม ไปสบายหรือยัง <laughs> นะฮะสบายอ่ะโถมา มาดูซิ อ่า ลักษณะนี้จบรอบแล้วนะครับ อ่า จบรอบแล้วก็รอดูจนกว่าเขาจะมีการฟอร์มตัวใหม่ ถ้ามีการกลับตัวเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เอช แอล เสียทรงหรือยัง เอช แอล อ๋อ ไม่มีอะไรให้เสียเลยฮะ ยังคงทรงดีอยู่ เอาจริงแนวรับ สิบแปด บาทนี้น่าสนใจนะครับ สวัสดีครับ เอส จี เอฟ Sideway ไหม เปิดดูก็รู้นะ เอาจริงๆนะ เปิดกราฟดูก็รู้ครับ sideway มา สอง ปีนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค อ่ะ สุดท้าย อะไรนี่ ช่วงหลังๆ ฟังไม่ตรงเลย เอส เค เอ็น ยู ป้า เฮ้อ แม่นแม่นน้อย เดี๋ยว ไม่ได้ใบหวย การวิเคราะห์หุ้นเนี่ย เราจะมีแผนเนาะว่าขึ้นทำยังไง ลงทำยังไง stop loss อยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นแล้วทำตามแผนครับ มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าพรุ่งนี้ตัวไหนจะขึ้น ตัวไหนจะลง ตัวไหนจะเป็นยังไงนึกออกไหม ถ้ารู้นะฮะ บอกแล้วครับ บอกหลายรอบแล้ว มีบ้านขายบ้านครับ มีรถขายรถ เอาไปซื้อหุ้นตัวนั้นนะฮะ ตัวที่เรารู้ว่ามันจะขึ้น อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย